สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ 98 ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ สแกน QR Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ 0626172609 นะคะพี่ สวัสดีนะคะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะ จากเบอร์โทรแม่ค้านะคะ ฝากอีกครั้งนะคะ 0626172609 จ้า มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะ ชิ้นแรกนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่พระมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะพี่นะ กล่องเป็นกำมะหยี่สีเหลือง อาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยนะพี่เนาะ เป็นของเก่านะคะพี่ ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ปี14ปี04นะจ๊ะพี่ เป็นเหรียญนะคะพี่ เหรียญสวยมากเลยค่ะพี่ เหรียญนี้นะ มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้ เลี่ยมมาขึ้นคอได้เลยนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เหรียญนี้นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะนี่จ้า ขนาดปกตินะคะ จะอยู่ขนาดนี้ เมื่อกี้นะซูมให้พี่เห็นเนาะ ถึงความ ใกล้ชิดนะคะ ซูมไม่เห็นนะคะพี่ กล่องนี้นะคะพี่ 700 บาทนะจ๊ะ 700 บาทนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ โสธรองค์นี้สวยมากเลยนะคะพี่ เป็นเนื้อออก ยังไงอะพี่ สีออกขาวๆเหมือนเนื้อเงินนะพี่นะ เดี๋ยวนะจะแกะให้ดูชมข้างในนะพี่ เดี๋ยวชมข้างนอกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะชัดเจนดีนะคะพี่ เดี๋ยวนะจะแกะให้พี่ชมนะจ้ะพี่หลวงพ่อโสธรตรงนี้สวยมากเลยนะคะพี่ พี่ชมดูดีๆนะนี่ 80 ปีกรมตำรวจนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ number นะ 9718 97183 นะคะพี่ 97183 นะคะพี่ สวยงามมากเลยนะคะพี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่กล่องเป็นแบบนี้นะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่ อักขระชัดเจนนะคะพี่ กรมตำรวจนะแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า นี่แบบนี้เลยนะคะจ้ะ800 บาทนะจ๊ะ สำหรับหลวงพ่อโสธร 800 บาทนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น่าจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ พี่ท่านใดปิดนะคะ 800 บาทนะจ๊ะ สำหรับกล่องนี้ 800 บาทนะ ตามด้วยนี่ค่ะพี่ นี่ค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ มีถึง 3 ขนาดเลยนะคะพี่ กำแพงแสนนะ แจกกรรมการนะพี่นะ ปี 39 นะคะพี่ มี 1 2 3 มีถึง 3 องค์ด้วยกันนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ แตกต่างกันไปนะจ๊ะพี่ นะจะให้พี่ชมทีละองค์นะจ๊ะนี่จ้ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวชมทีละองค์ไล่ไปนะคะพี่จ้ะพี่ อันนี้องค์ที่1นะคะพี่ องค์ที่1จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะจ๊ะ นี่ สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า สวยงามจ้ะ ขออนุญาตซูมให้พี่เห็นนะจ๊ะ นี่ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เต่านะ เต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไร่แตงนะคะพี่ วัดไร่แตงทองนะพี่เนาะ แต่เขาก็เรียกสั้นๆว่าไร่แตง นี่องค์ที่1นะจ๊ะ องค์ที่2นะจ๊ะพี่ องค์ที่2นะ นี่จ้ะพี่ องค์ที่2นะคะพี่ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ด้านหลังมีคำว่าปู่หลิวนะคะ90นะคะพี่นี่จ้ะ มีถึง3องค์ด้วยกันเลยนะคะพี่องค์ที่3เป็นองค์เล็กนะจ๊ะจ้าพี่ค่ะพี่ขาองค์นี้องค์ที่3นะคะพี่จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะคะพี่ สวยงามเหมือนกันนะจ๊ะพี่นี่ขนาดเล็กลงมาหน่อยนะ1กล่องนะคะพี่1กล่องนะคะใน1กล่องนะคะพี่จะประกอบไปด้วยเต่า3องค์ด้วยกันนะจ๊ะพี่1กล่อง900บาทนะจ๊ะพี่900บาทนะคะสวยงามแบบนี้เลย900บาทนะคะสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่รุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะจ๊ะพี่หลวงปู่หลิวนะแจกกรรมการนะคะพี่แบบนี้เลยปี39นะคะ900บาทนะคะต่อมานะคะพี่เป็นปิดตาพังพการนะคะปิดตาพังพการกล่องนี้นะคะพี่มีด้วยกันถึง3เหรียญเช่นกันนะจ๊ะพี่ เป็นปี30นะคะพี่เป็นปี30เนาะนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะให้พี่ดูชมทีละองค์นะจ๊ะ องค์แรกนะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ขานี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นปิดตาพังพการนะคะพี่ นี่ซ้ายแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ขออ่านหน่อย ไปปิดตาพังพการนะคะพี่ขุนพันธลักษณ์นาราชเดชนะพี่นะสายเขาอ้อจ้ะโอ้ยแม่ค้าไม่ค่อยมีความรู้เลยนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะนี่ซ้ายและขวาจะประกอบไปด้วยงูนะพี่นะน่าจะเป็นงูนะพี่เนาะนี่องค์ที่1เป็นทองแดงนะจ๊ะองค์ที่2นะคะพี่ เป็น กระไหล่เงินนะคะพี่องค์ที่2เป็นกระไหล่เงินแบบนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่ได้ไปถึง3องค์ด้วยกันเลยนี่กระไหล่เงินนะจ๊ะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เป็นกระไหล่เงินนะจ๊ะพี่องค์สุดท้ายองค์ที่3เป็นลมดำนะจ๊ะพี่ เป็นลมดำนะคะพี่เป็นเหรียญลมดำนะพี่นะได้ไปถึง3เหรียญเลยนะคะพี่หาได้ไปถึง3เหรียญเลยนะจ๊ะ1กล่องมี3เหรียญด้วยกันนะจ๊ะจ้ะพี่1กล่องนะคะพี่ประกอบไปด้วยกันถึง3เหรียญแบบนี้นะคะเป็นยกชุดแบบนี้นะจ๊ะพี่900เช่นกันนะคะพี่900บาทเช่นกันนะคะฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปนะพี่เนาะจ้ะต่อมานะคะมานะจ๊ะพี่มาชมพระเครื่ององค์ละ600กันนะจ๊ะพี่เริ่มที่เหรียญแรกก่อนเลยนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่ เหรียญแรกนะคะพี่เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะพี่ขาเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่100 ปีนะจ๊ะพี่ครบ100 ปีนะนัดอ่านตามเหรียญเลยนะคะพี่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะจ๊ะเหรียญนี้นะจ๊ะพี่600 บาทนะคะ600 บาทตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่เป็นหลวงปู่ฟั่นนะคะพี่หลวงปู่ฟั่นนะคะพี่อันนี้เป็นอัลปาก้านะพี่นะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ แบบนี้นะคะพี่จ้ะ600เช่นกันนะคะพี่600เช่นกันนะคะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเหรียญ เหรียญที่3นะคะพี่เป็นอาจารย์ฟั่นนะคะพี่แต่คนละพิมพ์นะเหรียญนี้นะจ๊ะพี่ออกปี07นะจ๊ะพี่เป็นอันปาก้าเหมือนกันนะจ๊ะพี่สกลนครนะคะพี่เหรียญนี้ออกปี07นะจ๊ะพี่ อาจารย์ฟั่นเหมือนกันนะจ๊ะพี่สวยงามเหมือนกันเลยนะจ๊ะพี่เป็นอันปาก้านะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญอันปาก้านะคะพี่เหรียญนี้นะ600 บาทจ้าพี่600 บาทนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้ะ หลวงพ่อโตนะคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยนะจ๊ะ หลวงพ่อโตเป็นเนื้อดินนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะนี่จ้ะ600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทจ้า600 บาทนะจ๊ะจ้ะตามด้วยพระปิดตาค่ะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่แบบนี้นะนี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพระปิดตานะคะ นี่พิมพ์จักจั่นนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่จ้ะ600 บาทนะจ๊ะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ชมหลวงพ่อเงินนะคะพี่เนื้อขันลงหินนะคะพี่นี่อันนี้ยิ้มหวานๆเลยนะจ๊ะพี่ นี่ยิ้มหวานๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะองค์ที่1นะคะพี่อันนี้องค์ที่1นะหลวงพ่อเงินองค์ที่1นะคะพี่องค์นี้นะองค์ที่1นะ600 บาทจ้า องค์ที่2นะคะพี่มี2องค์นะพี่ช่วยจำให้นัดหน่อยนะคะ มี2องค์นะจ๊ะองค์นี้องค์ที่2นะคะพี่ ค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะอันนี้องค์ที่2นะจ๊ะพี่600 บาทนะจ๊ะ600 บาทจ้า ต่อมานะจ๊ะพี่เขี้ยวเสือนะคะพี่ใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่ขึ้นคอได้เลยเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่ใส่กรอบจิวเวลรี่มาเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะจ๊ะขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะ600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทนะทำด้วยนี่จ้ะพี่นี่จ้าเขาเรียกอะไรพี่สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะใส่กรอบรูปหัวใจแบบนี้นะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ มีชายจีวรมีสายสิญจน์แบบนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่ใต้ฐานมีรอยจานพี่เห็นไหมนี่มีรอยจานนะเล็กๆน้อยๆแต่เรามองเห็นนะพี่นะนี่600จ้ะพี่600นะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อจงนะจ๊ะ หล่อโบราณหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานแบบนี้นะจ๊ะมีคำว่าหลวงพ่อจงนะจ๊ะ จ้ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา600 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นท่ากระดานนะคะพี่พระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะพี่เป็นสนิมแดงนะคะพี่ค่ะ สนิมแดงเต็มรอบองค์พระเลยนะจ๊ะอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะพี่600 บาทเช่นกันนะคะ600 บาทนะ ต่อมานะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อคนค่ะพี่หลวงพ่อคนนะคะพี่ เป็นพระสายใต้มาเลเซียนะพี่นะนี่ หลวงพ่อคนนะคะพี่ท่านไปดังถึงประเทศมาเลเซียเลยนะคะพี่แบบนี้เลย นี่จ้าเป็นหล่อนะคะพี่ จ้าตอนแรกนั้นมองผิดนึกว่าหลวงปู่ทวดพี่โอ้ยนี่พออ่านข้างหลังทราบเลยนะจ๊ะหลวงพ่อคนนะจ๊ะพี่นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาจ้ะ600 บาทจ้า พี่ขานี่ค่ะหมากทุยนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ อุ๊ย เก่าๆแบบนี้เลยพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเป็นหมากทุยนะคะพี่นี่ พี่ชมใกล้ๆนะนี่ จ้ะ600เท่านั้นนะจ๊ะพี่600 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นจอบใหญ่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ยิ้มหวานฉ่ำเลยเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ เป็นจอบใหญ่ขององค์หลวงพ่อนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะแต่พี่จ๋า600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ต้องขออภัยนะคะ นัทไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่ท่านใดทราบนะว่าเป็นหล่อโบราณหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่นี่ พี่จ๋าหลวงพ่อปานหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะจ๊ะต้องขออภัยด้วย นะจ๊ะพี่600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นนางพญานะคะเป็นเนื้อชินนะพี่นา พระนางพญาเป็นเนื้อชินนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะจ๊ะพี่600 บาทนะจ๊ะ600 บาทค่ะ พระลีลานะคะพี่นี่ พระลีลานะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ600 บาทนะคะพี่600 บาทจ้ะ นี่จ้าอันนี้เป็นที่ไหนไม่ทราบนะคะพี่ด้านหลังจะมีฟ้อนอีกหนึ่งชิ้นองค์นะคะพี่หาเป็นเนื้อชินนะคะพี่เป็นชินเงินนะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่600 บาทนะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักหานัดได้เลยนะคะ600 บาทต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละ700แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยนะคะพี่เป็นหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เลยพี่ชมดูนะนี่จ้ะแบบนี้นะคะเป็นหนุมานแบกแท่นนะคะองค์นี้นะคะจะใหญ่หน่อยนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นของเก่านะได้มาแบบนี้เลยหนุมานแบกแท่นนะคะพี่ขาองค์นี้นะคะ700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทนะคะ700 บาทค่ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ศุกร์เช่นกันจ้ะพี่แต่จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะอันนี้เป็น นั่งบนดอกบัวนะพี่เนาะนี่ เล็กลงมาหน่อยนึงนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ้ะ700 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่700 บาทเช่นกันขนาดองค์จริงนะจ๊ะพี่นะจะให้พี่ดูนี่ขนาดปกตินะคะนี่องค์ขนาดนี้นะพี่นะนี่อันนี้นัทขออนุญาตซูมนะพี่ได้เห็นถึงความชัดเจนนะ ค่ะ700 บาทเช่นกันนะคะ700 บาทเช่นกันกลัวจะลืมพี่พระมันหลายรายการเนาะเดี๋ยวนะจะลืมไปจ้าพี่นี่จ้ะ25 ศตวรรษนะคะพี่องค์นี้สวยมากนะคะพี่ พระพุทธ25 ศตวรรษนะคะพี่นี่ องค์นี้สวยมากเลยนะจ๊ะพี่ สวยงามนะคะพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะพี่ทักหานัดได้เลยนะคะพี่สวยมากพิมพ์หางหงส์นะพี่นะ นี่จ้ะ700 บาทนะจ๊ะ700 บาทจ้าต่อมามาชมเหรียญนะคะพี่เหรียญห่วงเชื่อมเนาะหลวงพ่ออีเนาะพี่เนาะวัดสัตหีบนะคะพี่แบบนี้เลยขออนุญาตไม่ได้แกะถุงให้นะคะพี่เพราะว่า กลัวว่าพระชำรุดไปนะคะพี่พระสวยๆเขาเก็บอย่างดีเลยพี่ นี่จ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะนี่ สวยมากค่ะพี่องค์นี้สวยมากนะคะ2473เป็นของเก่านะพี่เนาะนี่พี่ชมดูนะคะถ้าชอบนะทักหานัดได้เลยนะคะ700 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่สวยๆทุกเหรียญเลยจ้ะพี่อันนี้ได้มาใหม่อันนี้เป็นหลวงพ่อหอมนะคะพี่ <coughs> หลวงพ่อหอมที่ว่าท่านมีสิงเยอะๆอะพี่วัดฟางหมากอะพี่ นี่เป็นเหรียญของท่านนะคะนี่จ้ะ2498นะคะพี่ นัดเหมาติดมาได้มาแบบนี้เลยหลวงพ่อหอมนะจ๊ะพี่เท่ากันนะคะพี่700เท่ากันนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นหลวงพ่อ แป๊บหนึ่งนะพี่นะหลวงพ่อโสธรใช่ กำลังมองอยู่พี่สายตาก็ไม่ค่อยดีมองเป็นพระพุทธชินราชเฉยเลยนี่จ้ะพี่ แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ <coughs> ขออภัยนะจ๊ะนี่จ้ะ700นะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อโสธรนะพี่นะสวยมากเลย สวยจริงๆพี่700นะจ๊ะ <coughs> ต่อมานะคะพี่ชมเหรียญนี้นะ จ้ะพี่ขออภัยนะนี่จ้ะเหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้สวยมากนะพี่นะ สวยเดิมๆแบบนี้เลยพี่นี่ สร้างถวายนะลูกศิษย์สร้างถวายนะพี่นะมีเลขนะ2219ที่พี่เห็นแบบนี้เลยอย่างนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เหรียญนี้สวยมากนะคะพี่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะ จ้าพี่ต่อมานะคะเป็น เข้ามานะคะมาชมเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลวงพ่อทวดนะคะพี่เหยียบน้ำทะเลจืดนะนี่ เหรียญลูกแก้วนะคะพี่ขออนุญาตเรียกเหรียญลูกแก้วนะคะ นี่จ้ะพี่ หลวงปู่ดู่สร้างนะคะพี่ปี32เหรียญนี้สวยมากเลยค่ะพี่ สวยคมนะคะพี่ นี่จ้ะ สวยมากเลยค่ะพี่ค่ะเหรียญนี้สวยมากเลยเหรียญนี้นะจ๊ะพี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่ สวยพี่ดูที่เล็บองค์หลวงพ่อดิชัดเจนมากเลย700 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับเหรียญนี้นะ จ้ะ ต่อมาพี่มาชมนี่จ้าพี่ พระสมเด็จ องค์ที่1นะคะพี่มีหลายรายการนะแต่มีราคาแตกต่างกันนะคะพี่อันนี้องค์ละ700 <coughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่ นะจะซูมให้พี่เห็นนะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านหลังถ้าไปไวไปต้องขออภัยพี่ๆนะคะนี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะพี่องค์นี้สวยพี่สวยมากเลย นะคะพี่700 บาทองค์ที่1นะคะวัดระฆังนะองค์ที่1นะพิมพ์ใหญ่องค์ที่1 700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะตามด้วยองค์ที่2นะพี่ค่ะพระจะสวยๆใกล้เคียงกันเลยพี่ได้มาจากบ้านเดียวกันอันนี้องค์ที่2นะพี่เลือกชมดูนะว่าชอบองค์ไหนนะจ๊ะพี่นี่องค์ที่2นะคะ สวยพี่ นัทก็ไม่ทราบจะบรรยายยังไงนะคะพี่เพราะความรู้นัทนิดเดียวอ่ะพี่เรื่องพระนะนิดเดียวจริงๆค่ะพี่สวยนะคะ จ้ะ700นะจ๊ะอันนี้องค์ที่2นะพี่นะ700ต่อไปนะคะองค์ที่3นะคะพี่นัทใส่ลำดับไปให้พี่แล้วนะจ๊ะต่อไปองค์ที่3นะจ๊ะพี่ องค์ที่3จ้ะพี่ องค์ที่3นะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้าองค์ที่3นะจ๊ะพี่700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทนะองค์ที่3นะ จ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะองค์ที่4นะจ๊ะพี่ องค์ที่4นะคะ องค์ที่4นะจ๊ะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่อันนี้องค์ที่4นะจ๊ะพี่จ๋า700เช่นกันนะจ๊ะพี่700 บาทนะมี4องค์นะองค์ละ700มี4องค์นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่มาชมสิงห์นะคะพี่ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ ใต้ฐานมีรอยจานอักขระแบบนี้นะคะรอยจานแบบนี้นะจ๊ะเป็นงาแกะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ นี่นะจ๊ะชิ้นนี้นะจ๊ะพี่700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทนะจ๊ะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะ700 บาท ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ เขี้ยวเสือนะคะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่เป็นเสือตัวโตๆนะพี่นะแบบนี้เลยนะ ตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เสือนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะคะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ <coughs> มาชมนี่จ้ะพี่ พระปากน้ำนะคะพี่ สมเด็จปากน้ำนะคะพี่ องค์นี้นะจ๊ะ900 บาทนะจ๊ะพี่ องค์นี้900 บาทนะจะแพงขึ้นมาหน่อยนะพี่เนื้อหาสวยงามมากเลย นะจ๊ะพี่องค์นี้900 บาทนะจ๊ะ900 บาทนะคะพี่ขา900 บาทนะต่อมานะคะพี่ นี่จ้า หลวงพ่อแช่มนะจ๊ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่เป็นของเก่านะจ๊ะพี่ได้มาแบบนี้นะ จ๊ะพี่จ๋า900 บาทเช่นกันจ้ะพี่900 บาทเช่นกันนะสำหรับหลวงพ่อแช่มนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลย นี่83นะคะพี่ จ้ะ900 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900 บาทเช่นกันต่อมานะคะพี่มาชม กุมารค่ะพี่กุมารนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะแกะจากรากพุดซ้อนนะคะพี่เป็นรุ่นแรกๆของท่านเลยนะคะพี่เป็นไม้มงคลเนาะจ้ะพี่กุมารหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่จ้าสำหรับกุมารหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ จ้า1,200นะคะพี่ตัวนี้1,200นะจ๊ะ1,200ต่อมาพี่มาชมพระสมเด็จนะมีอีก2องค์นะคะพี่2องค์นี้นะ ให้พี่ชมทีละองค์องค์นี้จะราคาสูงกว่าองค์ ก่อนหน้านี้นะพี่นะ นี่ ด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างนะจ๊ะ พี่ชมนะขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่วัดระฆังองค์นี้นะคะนี่จ้ะ1,200นะคะพี่องค์นี้1,200นะคะพี่ จ้ะแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะจ๊ะพี่อีกองค์หนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่จ้ะ องค์นี้วัดระฆังเช่นกันจ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ วัดระฆังเช่นกันนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สวยเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะพี่1,200เช่นกันนะจ๊ะพี่1,200เช่นกันสำหรับ EP นี้นะคะพี่นัทต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นัทหน่อยนะจ๊ะพี่เราจะได้ไม่พลาดนะคะเวลาที่นัททำคลิปนะพี่เนาะสำหรับ EP นี้นัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ